สวัสดีค่ะหมออู๊ดค่ะ แพทย์แผนไทยนะคะผู้ดูแลสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเรื้อรังโรคเบาหวานด้วยอาหารและสมุนไพรเป็นตัวช่วยค่ะ ค่ะโรคเบาหวานเป็นโรคที่เกิดจากการดื้อฮอร์โมนอินซูลินค่ะทำไมร่างกายถึงได้ดื้อฮอร์โมนอินซูลินนะคะสาเหตุก็เพราะว่า 30-40 ปีที่ผ่านมานะคะพวกเราบริโภคน้ำตาลนะคะบริโภคข้าวนะคะซึ่งอยู่ในรูปของข้าวขัดขาวบริโภคแป้งในปริมาณที่มากเกินไปบริโภคขนมหวานที่มากเกินไปนะคะแล้วพวกเราก็ยังกินกันจุกจิกนะคะไม่ได้เว้นระยะการกินหรือเรียกว่าการทำ intermittent fasting การทำ IF ที่เป็นที่นิยมกันนั่นเองนะคะส่งผลให้ระดับของน้ำตาลในเลือดนั้นสูงนะคะเกิน 126 ค่ะ หมอแผนปัจจุบันหรือโรงพยาบาลบอกว่าคุณเป็นเบาหวานก่อนที่คุณจะเป็นเบาหวานคุณได้มีอาการแบบนี้นะคะเช่นนะคะรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกเจ็บปลายมือปลายเท้านะคะแล้วก็รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงสาเหตุเหล่านี้เป็นเพราะว่าระดับน้ำตาลที่ในเลือดที่ส่งผลนะคะต่อระบบนะคะหมออู๊ดนะคะก็จะขอแนะนำให้รักษาเบาหวานโดยการใช้อาหารเป็นหลักนะคะ งานวิจัยใหม่ๆนะคะการทดลองทางคลินิกใหม่ๆบอกว่าโรคเรื้อรังเบาหวานความดันนะคะไขมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราพูดกันถึงในเรื่องของโรคเบาหวานนั้นนะคะไม่สามารถที่จะหายได้ด้วยยาเคมีนะคะเพียงแต่นะคะทำให้อาการหนึ่งเช่นกดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะลงไปแล้วก็จะส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆหรือมีอาการข้างเคียงดังนั้นนะคะหมออู๊ดก็อยากจะแนะนำนะคะในฐานะที่ตัวเองเป็นอาจารย์ผู้สอน ทางด้านโภชนาการนะคะอาหารเพื่อสุขภาพก็อยากจะแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้ได้หันมาใช้ที่เป็น low carbohydrate หรือเราเรียกว่า low carb นะคะ low carb และให้ใช้ไขมันดีในการบริโภคเรียกว่า good fat นะคะอาหาร low carb หมายความว่าเดิมที่เคยกินอาหารประเภทข้าวแป้งน้ำตาลอยู่ในสัดส่วนนะคะแต่ละมื้อที่มากประมาณ 50% นะคะควรจะลดลงเหลือประมาณ 10% และให้หันมาใช้ไขมันดีๆเป็นแหล่งพลังงานแทนคาร์โบไฮเดรตนะคะเนื่องจากว่าพลังงานนะคะที่มาจากไขมันดีๆนะคะเช่นอะโวคาโดนะคะเช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นต้นเหล่านี้นะคะไม่ได้กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินทำให้ร่างกายลดการดื้อฮอร์โมนอินซูลินก็ถ้ามีการทำ IF ก็คือเว้นระยะการกินด้วยเบาหวานก็จะหายไปในที่สุดโดยไม่ต้องใช้ยาเคมีซึ่งจะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวนะคะนอกจากนั้นนะคะหมออู๊ดก็ยังใช้สมุนไพรในการที่ช่วยดูแลนะคะผู้ป่วยเบาหวานหรือคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะหมออู๊ดมีชาเชียงดาในผักเชียงดาจะมีสาร gymnemic acid ค่ะ gymnemic acid นะคะจะมีหน้าที่นะคะเข้าไป ปิดกั้นปุ่มรับน้ำตาลกลูโคสที่ลำไส้เล็กตอนบน น้ำตาลกลูโคสที่เกิดจากการกินข้าวแป้งน้ำตาลของเราในมื้ออาหารนะคะ จะปิดปุ่มรับนะคะทำให้น้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดได้น้อยลงนะคะดังนั้นฮอร์โมนอินซูลินจึงไม่จำเป็นจะต้องหลั่งมาในปริมาณที่เยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นน้ำตาลกลูโคสเหล่านี้ก็จะใช้เป็นพลังงานได้หมดนะคะ ดอกเก๊กฮวยนั้นมีงานวิจัยนะคะที่ รองรับนะคะว่าเขามีผลในการลดความดัน ซึ่งเป็นโรคที่เกิดต่อเนื่องนะคะจากโรคเบาหวานนะคะ ดอกเก๊กฮวยยังทำให้ชานั้นมีความหอมนะคะ สีสวยนะคะ ลดไขมันลดความดันนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีมะตูมด้วยค่ะ มะตูมนั้นเขาก็มีสรรพคุณทางด้านแพทย์แผนไทย ก็คือบำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยในการระบายถ่ายท้องนะคะนอกจากว่าจะหอมมะตูมนะคะ หอมเก๊กฮวย หอมใบผักเชียงดาแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ cinnamon ค่ะ cinnamon นั้นนะคะ ต่างประเทศได้ใช้ cinnamon ในการช่วยในการสันดาปของน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายเข้าสู่เซลล์นะให้สมบูรณ์ ร่างกายของเราก็จะมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานมากขึ้น ไม่มีโรคเรื้อรังนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์นะคะที่หมออู๊ดนะคะจะแนะนำนะคะให้พวกเรา ได้ใช้กันนะคะ ของหมออู๊ดไม่เหมือนของใครนะคะ ที่ไม่เหมือนของใครก็เพราะว่าเราสมุนไพรตัวอื่นๆอีกนะคะ ที่จะช่วยกันบำรุงและก็ส่งเสริมนะคะร่างกายนะคะ ในลักษณะของชาตัวนี้เราก็จะมีการชงกันด้วยน้ำร้อนนะคะ แค่1ซองเราสามารถที่จะชงได้เป็นลิตรนะคะ กินได้ทั้งวันนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมานะเป็นชาที่สามารถที่จะ พาไปไหนมาไหนได้นะคะ อยู่ในรูปแคปซูล ในกรณีที่พวกเราไม่สะดวกที่จะใช้ในการชงนะคะ ออกจากบ้านไป เราก็ใช้เป็นรูปแคปซูลนะคะ กินพร้อมอาหารประมาณ 3-4 แคปซูล แล้วแต่ว่าพวกเราอยากจะ กินอาหารมากน้อยแค่ไหนนะคะ ชาตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดการดูดน้ำตาลนะคะ เข้าสู่ลำไส้เล็กตอนบน นอกจากนั้น gymnemic acid ก็ยังทำหน้าที่กระตุ้นการทำงานของตับอ่อน ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตฮอร์โมนอินซูลินให้กลับมาเป็นปกติด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะจะ หันมาใช้เชียงดานะคะ สมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ในเชียงดาในมะตูมนะคะ ในเก๊กฮวย แล้วก็ใน cinnamon นั้นเขาเป็นสารธรรมชาตินะคะ เขามีองค์ประกอบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินเกลือแร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันหรืออย่างอื่นที่รวมกันอยู่ ไม่เป็นพิษต่อสุขภาพค่ะนะคะ สามารถที่จะรักษาดูแลสุขภาพในระยะยาว ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนห่างไกลเบาหวานนะคะ ให้หายเบาหวานนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆนะคะ เบาหวานหายได้ค่ะ สวัสดีค่ะ